คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับคนกลัวอ้วน เพราะเรากินแซ่บ
ครับสวัสดีครับผม วันนี้กับปาพบกับหมู่ทิวพากินเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินสไบนางนี่นะครับผม สดๆเลยครับ ดูสไบนางครับกรอบๆนะลองกินพอแบบสดๆเนาะ อืมกรอบดีครับทุกคน นี่จะกินสดมันบาลันครับ ต้องเจอน้ำจิ้มเจียวของเราครับทุกคนอันนี้ผมจะน้ำจิ้มเจียวไว้แล้วครับสวยไหม โอ้โหมันเยอะไปหรือเปล่าครับทุกคน โอ้โห น้ำจิ้ม นี่คือน้ำจิ้มแบบใส่มาแบบ เยอะไปหรือเปล่าครับเกินไปหรือเปล่าครับทุกคนดูดิ เออ อืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครับ อันนี้ครับเดี๋ยวน้ำจิ้มอยู่ตรงกลางนะครับ ลองดูครับทุกคนนี่นะครับ อือหือสไบนางใหญ่ๆเลย อือหือ อืม นี่ไม่ได้ตัดไม่ได้เลยครับทุกคนตอนนี้ นะใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่ อือหือจิ้มเจียวครับทุกคนใส่ข้าวคั่วเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ชอบแบบนี้ครับ อืม ต้นหอมมาคิวครับทุกคนอ๋อนี่ อื้อหือ คิวก้นสมอง อืม อ้าว คิวต้นหอมครับน้ำตาเยอะเลยทุกคน อืม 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 พอแล้วครับทุกคน อืม ชิมดูครับ อืม ครับเออ เออเข้าตาครับ เออ อือแสบตาทุกคน กระเด็นเข้าตาแล้ว โอ้โห โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมครับนี่ อื้อหือ อาหารของยักษ์ครับทุกคน อืม อืม พักก่อน อื้อหือ น้ำจิ้มน้ำจิ้มติดติดเต็มผักเลยครับทุกคน อืม เข้าตานะตรงนี้ดิ อือหือ อืม พอครับ นี่ครับทุกคน มาลงท้องครับ